โทษของกาย มีอาพาธต่างๆเป็นต้น ทำไมถึงอาพาธ ความไม่เที่ยงแห่งสังขาร ความเป็นอนัตตาแห่งธรรม ทำไมถึงป่วย บุญก็ไม่ช่วยเหลือ เอาบุญก็ส่วนบุญ ถ้าสังขารเที่ยง ไม่ป่วยไม่ไข้ พระพุทธเจ้าจะสอนให้ทำบุญทำไม โทษของกาย มีอาพาธต่างๆเป็นต้น สังขารนี้เป็นรังของโรค ถ้าคนไหนไม่มีโรค ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว ไม่ต้องเสียค่ายาไปหาหมอ แต่มีกันหมดทุกคนนะ ไม่โรคทางกาย ก็โรคทางใจ ทุกข์ใจ โรคทางใจ สำคัญที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นโรคทางใจ